ตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ดันตา
นาคา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เรียกว่าเป็นปฏิโลมให้กล่าวไปถอยไปถอยกลับ เพื่อให้พิจารณา ในกรรมฐานห้า ปัญจกรรมฐานห้าก็มีเกสาก็คือผม ทั้งหลาย อย่างที่มีเป็นเส้นๆอยู่บนศีรษะเรา อันนี้เรียกว่าเป็นผมหรือว่าเกสาเกสา พิจารณาเอา ว่าผมเป็นยังไง มีขาวไหมมีหลุดร่วงไหม พิจารณา ขน พิจารณาดู โลมาขนทั้งหลายเป็นเส้นๆขนตา แล้วแต่ขนจมูก ในสะพานกายเราทั้งที่รับอีก พิจารณาดูเป็นอย่างไร นักขาคือเล็บที่เป็นเกล็ดๆตามนิ้วมือนิ้วเท้าเรา ดันตาก็คือที่เป็นซี่ๆเป็นฟันของเราทั้งกรามบนกรามล่าง ไว้ขบเคี้ยว ตะโจคือหนังที่ห่อหุ้มร่างนี้อยู่ ให้พิจารณากำหนดดู ถ้าเรากำหนดแล้วว่าสิ่งนี้ยังเป็นของสวยของงามอยู่ อย่างนี้ก็เรียกว่ากรรมฐานยังไม่ขึ้น ยังเป็นสุภกรรมฐาน ต้องกำหนดให้เป็นอสุภกรรมฐานให้เป็นของไม่งาม ถ้ากำหนดแล้วกำหนดอีกก็ยังงามอยู่ ก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นขึ้นให้กำหนดในรูปสันฐานสีที่เกิดที่ตั้ง อ่าอย่างผมเราเกิดตรงไหนเล็บเกิดตรงไหนฟันเกิดตรงไหนขนเกิดตรงไหน ดูไปจนเห็นว่าผมเราถ้าไม่ตัดไม่สระไม่สางไม่ล้างนี่เหม็นไหม เหม็น เอาเส้นผมร่วงลงไปในถ้วยกับข้าว เราอยากจะกินไหม ไม่กิน ขนาดว่าเราว่าสวยหอมแล้วนะ ลองหลุดดูไปใส่จานสักสามเส้น ขนผมเล็บฟันหนังเนื้อ หนังเราอีกหน่อยก็เหี่ยวย่น แล้วก็หย่อนยาน เมื่อก่อนอุปัชฌาย์ยังไม่รู้ เราเคยพูดว่าแก่แล้ว แต่ตอนนี้คำว่าแก่นี้มันแก่แบบมีริ้วรอย โยมที่ฟังเหมือนกันที่เราบอกเออใครทักว่าเราแก่โยมไม่ต้องตกใจนะ แต่ถ้ามีริ้วรอยเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ไม่ทักก็แก่ ตีนกาขึ้นก้าก้าหลายกาเรื่องเลย ขึ้น หนังก็เหี่ยว กระดูกก็งอ ฟันก็หักฟันก็ผุ กลิ่นตัวเราก็มี ถึงของแบบนี้ขายได้ขายดีซื้อกันจัง เครื่องสำอางนี่ขายดี น้ำอบน้ำหอมขายดี เครื่องประทินผิวขายดี เครื่องดับกลิ่นนี่ขายดี เพราะอะไร เพราะเราเป็นอสุภะ เออ ยังหลงอยู่ไหม ถ้าหลงนี่บวชไม่ได้นะ บวชไม่ได้ บวชแล้วมีเรื่องเลยนะ ต้องพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภะ น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำมูก ไม่ใช่ของหอม ที่อยู่ในกายเราเนี่ยโดนปกปิดทั้งนั้นแหละ ให้ทำความเห็นให้ตรงก็จะเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเบื่อหน่าย อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง สัพเพสังขาราอนิจจา เราเห็นแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงสังขารนี้เนาะไม่เที่ยง สังขารร่างนี้เนาะเป็นทุกข์ สุดท้าย